ครับ วันนี้เป็นอีกวันนะครับที่ได้มาปั่นจักรยานเล่นในยามเช้านะครับ ของวันที่ สิบสอง เมษายนนะครับ วันนี้ก็ ใส่หมวกร่มมาด้วยนะครับพรีเซนเตอร์ <laughs> เพราะว่า มาปั่นช่วง แปดโมง อากาศก็ เริ่มร้อนแล้วนะครับ แดดเริ่มร้อนแต่มันก็ ยังสามารถออกมาปั่นได้นะครับ สำหรับปั่นจักรยานริมโขง แถว หมู่บ้าน เวียงคุกนะครับ ก็อากาศดีนะครับ เช้ากินข้าวเสร็จก็เลยมา ปั่นจักรยาน ย่อยอาหารนะครับสำหรับ การมาออกกำลังกายนะครับในช่วงเช้าในวันนี้นะครับ วันนี้ก็ถอดแมสออกหน่อยนะครับ เพราะว่า จะได้รับ อากาศบริสุทธิ์ได้เต็มที่นะครับ แถวริมฝั่งโขงนะครับเมื่อวานนี้ ใส่หน้ากากมานะครับ เห็นไหมครับอากาศอ่าบรรยากาศริมฝั่งโขงนะครับ ดูดีไหมครับ เดี๋ยวจะถ่ายหน้าให้ดูอีกครั้งนะครับ ครับเมื่อวานนี้ก็มาช่วงเย็นวันนี้เป็นช่วงกลางช่วงเช้านะครับ นะครับ ครับต้นริมถนนก็จะมีรถผ่านนะครับถนนใหญ่นะครับ ก็จะมีแล้วก็ ริมฝั่ง แม่น้ำโขงนะครับ เห็นวิวทิวทัศน์สวยงามนะครับ เหมาะสำหรับ เอ่อการมาออกกำลังกายหรือว่าจะมา เรียกว่าอะไรปิกนิกเหรอก็แล้วแต่ครับแต่ไม่แน่ใจว่า เขาจะอนุญาตหรือเปล่านะครับ เรื่องการมาปิกนิกนะครับ ตามริม สถานที่ว่างๆนะครับ อาจจะมีเจ้าของอยู่นะครับ แต่ถ้ามา ออกกำลังกายก็น่าจะได้นะครับ สัญจรไปมา อ๋อบรรยากาศช่วงเช้าก็ดูดีนะครับ มีหมอกด้วยครับช่วงเช้า ข้ามริมทางก็เหมือนจะได้กลิ่นดอกไม้นะครับ กลิ่นเป็นดอกคล้ายๆกับดอกจำปานะครับ นี่ก็จะเป็นวิวนะครับของฝั่ง ฝั่งรปภเอ่อสปปลาวนะครับ ก็จะ มีลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ ประเทศลาว ก็ดูสวยงามดีครับ ธรรมชาติดีนะครับสำหรับ ลุ่มแม่น้ำโขงนะครับ ก็ นะครับ ดูเป็นธรรมชาติดีสวยงามมีต้นป่า กล้วยมีต้นมงต้นไม้เยอะแยะนะครับ ถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมแวะมานะครับ มาเที่ยวชมนะครับ สถานที่ริม ฝั่งโขงนะครับ ของจังหวัดหนองคายนะครับ ที่บ้านเวียงคุกและ ชมริมบรรยากาศและริมโขงของฝั่งลาวนะครับ ยิ่งมาในช่วงเช้าน่าจะดีนะครับ น่าจะเห็นหมอกบรรยากาศ ไอหมอกเกิดขึ้นนะครับ นะครับเห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วนะครับ ก็ เอ่ออย่าอย่าเอ่ออย่าคิดว่าเป็นทะเลนะครับ มันเป็น แม่น้ำโขงนะครับ น้ำโขงของเรานะครับ เอ่อวิวสวยดีนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ มองไปไกลๆก็ คล้ายกับเป็นทะเลนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ทะเลครับ เป็นแม่น้ำโขง สามารถมาออกกำลังกายในช่วงเช้าได้นะครับ ปั่น จักรยานพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ช่วงวันหยุด สุดสัปดาห์ ช่วงวันเทศกาลต่างๆครับ ก็ สามารถ มา แวะเวียนเยี่ยมชมแล้วก็ มา ออกกำลังกายนะครับ ตามอัธยาศัยได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะครับ ไว้โอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวจะมีวิธีนะครับรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ก็ติดตามชมคลิปต่อไปได้นะครับ สวัสดีครับ